เป็นเหมือนกล่องปริศนาทางประวัติศาสตร์เลย ที่แบบถูกปิดผนึกไว้กว่า หกร้อย ปี
โอ้โห นานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาค่อยๆ เปิดกล่องใบนี้กัน เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของวัดพญาภู พระอารามหลวงแห่งเมืองน่านนี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่ามีปมที่น่าสนใจมากๆ คือบันทึกประวัติศาสตร์ที่ดันให้ข้อมูลไม่ตรงกันซะอย่างนั้น
อืม
แถมวัดนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในน่านด้วย เรื่องราวการก่อตั้งนี้ก็มีเงื่อนงำน่าค้นหามากครับ
ใช่เลยค่ะ ความสนุกของการสำรวจวัดเก่าแก่แบบนี้ คือมันเหมือนเราได้เป็นนักโบราณคดีทางความคิดเลยนะ
ครับ
เราจะเห็นร่องรอยของประวัติศาสตร์หลายยุคหลายสมัยซ้อนทับกันอยู่ในที่เดียวเลย ตั้งแต่ยุคราชวงศ์ภูคา
ครับผม
มาจนถึงยุคเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ท้ายๆก่อนที่จะรวมกับสยาม มันเหมือนกับการอ่านหนังสือประวัติศาสตร์เล่มหนาที่รอให้เราไปแกะรอยเลยค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยปริศนาแรกกันเลย
ได้เลยค่ะ
เรื่องการก่อตั้งวัดนี่แหละครับที่เป็นปมใหญ่ที่สุด ในข้อมูลชุดหนึ่งที่เรามี ระบุชัดเจนมากว่าวัดนี้สร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก
อืม
ในสมัยของพญาภูเข่ง กษัตริย์น่านองค์ที่ หก แห่งราชวงศ์ภูคา ดูเหมือนจะตรงไปตรงมาดีนะครับ
เป็นข้อมูลที่ระบุปีแล้วก็ชื่อผู้สร้างได้ชัดเจนมาก เหมือนจะเป็นหลักฐานที่น่าจะยึดถือได้นะคะ
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ พอเราไปดูเอกสารอีกชิ้นหนึ่ง คือพงศาวดารเมืองน่าน ฉบับวัดพระเกิด
ค่ะ
กลับให้ข้อมูลที่ต่างออกไปเลย
ต่างกันยังไงคะ
เขาบอกว่าวัดนี้สร้างขึ้นก่อนหน้านั้นอีก คือในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โดยพญาผากอง เอ่อซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ก่อนหน้าพญาภูเข่ง
อ๋อ คนละปีกันเลย
ใช่ครับ ซึ่งมันแปลกนะครับทำไมข้อมูลพื้นฐานอย่างปีที่สร้างถึงต่างกันได้ขนาดนี้ มันเหมือนมีคนจงใจจะเปลี่ยนเรื่องหรือเปล่าครับ หรือว่าคนสมัยก่อนเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเลขปีพศเป๊ะๆขนาดนั้น
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ในความเป็นจริง การที่เอกสารทางประวัติศาสตร์ให้ข้อมูลต่างกันแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย โดยเฉพาะพงศาวดารที่ส่วนใหญ่ไม่ใช่การบันทึกแบบเรียลไทม์
ครับ
แต่เป็นการคัดลอกแล้วก็ชำระ หรือก็คือตรวจสอบแก้ไขต่อๆกันมาหลายยุคสมัย ความคลาดเคลื่อนจากการคัดลอกก็เกิดขึ้นได้ หรือบางทีผู้ชำระในยุคหลังอาจจะตีความใหม่แล้วใส่ข้อมูลเพิ่มเข้าไปก็ได้
อืม
ทีนี้แทนที่เราจะไปหาว่าบันทึกไหนถูก บันทึกไหนผิด ลองมองในอีกมุมหนึ่งดีกว่าค่ะ
มุมไหนครับ
ลองคิดดูว่าทำไมกษัตริย์ถึงสองพระองค์ถึงถูกบันทึกชื่อไว้ในฐานะผู้สร้างวัดนี้ มันอาจจะบอกเราเป็นในๆว่า วัดพญาภูแห่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อผู้ปกครองเมืองน่านในยุคนั้น
ครับ
อาจจะเป็นศูนย์กลางทางความเชื่อ หรือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่สำคัญมากๆ จนทำให้กษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์ต่อกันมา ต่างก็อยากจะเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มโครงการโดยพญาผากอง แล้วพญาภูเข่งมาสร้างต่อจนเสร็จ หรืออาจจะบูรณะครั้งใหญ่จนคนยุคหลังจดจำว่าพระองค์เป็นผู้สร้างไปเลยก็ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือแทนที่จะมองว่าเป็นข้อผิดพลาด มันอาจจะเป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของวัดเอง
ใช่ค่ะ
ว่าสำคัญขนาดที่กษัตริย์หลายพระองค์อยากจะเอาชื่อตัวเองไปผูกไว้ด้วย เหมือนการประกาศอำนาจทางการเมืองไปในตัวด้วยใช่ไหมครับว่าฉันนี่แหละคือผู้อุปถัมภ์วัดที่สำคัญที่สุดแห่งนี้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการเมืองเชิงสัญลักษณ์ผ่านศาสนาสถาน
ครับ
การสร้างหรือบูรณะวัดในสมัยนั้นมันเป็นมากกว่าเรื่องของความศรัทธาส่วนตัว แต่มันคือการประกาศบารมี การสร้างความชอบธรรมในการปกครอง
อืม
ความขัดแย้งของข้อมูลนี้เลยกลายเป็นกุญแจที่ไขไปสู่ความเข้าใจสถานะของวัดพญาภูในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
โห พอคิดแบบนี้แล้วสนุกขึ้นเยอะเลยครับ แล้วร่องรอยของกาลเวลามันไม่ได้อยู่แค่ในเอกสารนะครับ
ค่ะ
ที่น่าทึ่งคือเราสามารถมองเห็นมันได้จากตัวอาคารต่างๆ ในวัดเลย เหมือนกับว่าตัวสถาปัตยกรรมเองก็กำลังเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ซ้อนทับกันอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถ้าเราเดินดูในวัด เราจะเห็นอาคารที่มาจากคนละยุคสมัยอย่างชัดเจนเลย
งั้นเรามาลองเดินทัวร์ผ่านกาลเวลากันดูนะครับ เริ่มจากสิ่งที่น่าจะเก่าแก่ที่สุดตามบันทึก ก็คือพระวิหาร
ค่ะ
ที่ข้อมูลบอกว่าสร้างมาพร้อมๆ กับวัดตั้งแต่ปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นั่นแหละครับ แม้ว่าตัวอาคารปัจจุบันจะถูกบูรณะใหม่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็ตาม แต่ตำแหน่งที่ตั้งก็คือที่เดิมของวิหารหลวงหลังแรกสุด
ซึ่งการบูรณะก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ
มันแสดงให้เห็นว่าถึงจะผ่านไปกี่ร้อยปี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็ยังคงได้รับการดูแลไม่ได้ถูกทิ้งให้รกร้างไป
จริงครับ และพอเราเดินออกจากพระวิหารไปที่พระอุโบสถเท่านั้นแหละครับ เราจะกระโดดข้ามเวลามาหลายร้อยปีเลย
โอ้โห
เพราะพระอุโบสถหลังนี้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดช เจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่ หกสิบสาม เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า
สองสี่ห้าเก้า
ใช่ครับ นี่คือช่วงปลายรัชกาลที่ หก ของกรุงเทพแล้วนะครับ เป็นยุคก่อนที่สยามจะผนวกรวมล้านนาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอย่างสมบูรณ์
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ การเปลี่ยนจากวิหารยุคราชวงศ์ภูคา มาสู่อุโบสถในยุคเจ้าผู้ครองนครน่าน มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและวัตถุดุอย่างชัดเจนเลยนะ
ครับผม
ตัวอุโบสถเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วซึ่งเป็นวัสดุสมัยใหม่ในยุคนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องความคงทนนะคะ แต่มันบอกเป็นนัยว่าเมืองน่านในยุคนั้นได้เปิดรับเทคโนโลยีแล้วก็อิทธิพลจากส่วนกลางเข้ามาแล้ว
เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยในยุคนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
และถ้ายังโมเดิร์นไม่พอเราเดินต่อไปอีกนิดจะเจอศาลาการเปรียญครับ อันนี้ยิ่งชัดเจนเลยเพราะสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า นี่เอง
โอ้โห ค่อนข้างใหม่เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กเต็มรูปแบบที่ดูร่วมสมัยมากๆ คือถ้าไม่บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัดเก่าแก่ หกร้อย ปี ก็อาจจะนึกว่าเป็นศาลาของวัดที่สร้างใหม่เลย
การไล่เรียงอาคารสามหลังนี้เหมือนเราได้ดูไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมของน่านเลยนะคะ
ครับ
จากยุคอาณาจักรโบราณ มาสู่ยุคกึ่งสวายัตของเจ้าผู้ครองนคร แล้วก็เข้าสู่ยุคที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยอย่างสมบูรณ์ในสมัยใหม่ มันแสดงให้เห็นว่าวัดพญาภูไม่เคยหยุดนิ่งเลย แต่มีการปรับตัวและพัฒนามาพร้อมกับเมืองน่านตลอดเวลา
อืม
จนสุดท้ายได้รับการยกย่องให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็เหมือนเป็นการยืนยันสถานะความสำคัญที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน
การดูแลที่ว่านี่ไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวอาคารนะครับ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือสิ่งที่อยู่ข้างใน โดยเฉพาะมรดกชิ้นเอกที่ถูกดูแลต่อเติมกันมาหลายยุคสมัยเหมือนกัน
อะไรคะ
นั่นก็คือ พระประธานในพระอุโบสถที่มีเรื่องราวไม่ธรรมดาเลยครับ ข้อมูลบอกว่านี่คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดน่าน
ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้างถึง สองร้อยสิบหก นิ้ว หรือเกือบเกือบห้าเมตรครึ่ง ใหญ่มากจริง ๆ
แค่นึกภาพตามก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่และน่าเลื่อมใสแล้วนะคะ พระประธานขนาดใหญ่มักจะสะท้อนถึงพลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของผู้สร้างในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี
แต่ตรงนี้แหละครับที่มีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่ ในข้อมูลที่เรามีใช้คำอธิบายที่ชวนให้ฉุกคิดมากเลย เขาบอกว่าลักษณะพระเศียร พระพักตร์และพระวรกายขององค์พระไม่ได้สัดส่วน
อืม
พอได้ยินคำนี้ครั้งแรกผมก็งงเลยนะ ว่าหมายความว่ายังไงสำหรับพระพุทธรูป มันคือข้อผิดพลาดของช่างเหรอครับ หรือว่ายังไงกันแน่ แถมยังบอกอีกว่าได้รับอิทธิพลบางส่วนมาจากพระพุทธรูปที่วัดพญาวัด ซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่ง
คำว่าไม่ได้สัดส่วนในทางประวัติศาสตร์ศิลปะอาจจะไม่ได้มีความหมายในเชิงลบอย่างที่เราคิดนะคะ
ครับ
มันไม่ได้แปลว่าไม่สวยหรือทำพลาดเสมอไป แต่มันอาจจะหมายถึงการที่ไม่ได้สร้างตามสัดส่วนทองคำหรือ golden ratio ตามแบบแผนของศิลปะกระแสหลัก อย่างเช่น สกุลช่างสุโขทัยหรืออยุธยาที่เราคุ้นตากันดี
อ๋อ
การที่พระพุทธรูปองค์นี้มีสัดส่วนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้จริง ๆ แล้วมันคือหลักฐานชั้นเยี่ยมเลยนะ ที่สะท้อนถึงฝีมือแล้วก็รสนิยมของช่างพื้นเมืองเมืองน่านในยุคนั้น
อ๋อ คือมันเป็นสไตล์ไม่ใช่ข้อผิดพลาดใช่ไหมครับ เป็นความตั้งใจของช่างที่จะสร้างงานในแบบฉบับของตัวเอง
ถูกต้องค่ะ มันคือการแสดงอัตลักษณ์ของศิลปะเมืองน่าน ที่ไม่ได้เดินตามขนบของศูนย์กลางอำนาจเสมอไป
ครับ
และการที่บอกว่าได้รับอิทธิพลจากวัดพญาวัดก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก มันทำให้เราเห็นภาพของเครือข่ายช่างฝีมือในเมืองน่าน ที่น่าจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้รูปแบบงานศิลปะซึ่งกันและกัน จนอาจจะเกิดเป็นสกุลช่างน่าน ที่มีสไตล์เป็นของตัวเองขึ้นมาเลยก็ได้
เหมือนกับว่าช่างตามวัดต่างๆ เขาก็มี community มีการดูงานของกันและกัน แล้วก็เอามาปรับใช้กับงานตัวเอง จนเกิดเป็นสไตล์ร่วมของเมืองน่านขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ และมันยังมีอีกชั้นหนึ่งของเรื่องราวซ้อนอยู่บนองค์พระด้วยนะ
ครับ
ในข้อมูลบอกว่ามีการตกแต่งลวดลายดอกไม้ที่ปลายชายจีวรเพิ่มเติมในยุคหลัง ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือช่างในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม หรือต้นศตวรรษที่ ยี่สิบสี่
อืม
นี่คือสิ่งที่บอกเราว่า พระพุทธรูปองค์นี้ไม่ใช่งานศิลปะที่ถูกสตัฟไว้เฉยๆ แต่เป็นงานศิลปะที่มีชีวิต มีคนรุ่นหลังเข้ามาเพิ่มรายละเอียด แสดงความศรัทธาของพวกเขาลงไปบนงานของคนรุ่นก่อน ทำให้องค์พระองค์นี้กลายเป็นเหมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ศิลป์เลยค่ะ
โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ เหมือนกับว่าองค์พระเองก็เป็นพงศาวดารฉบับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในพระวิหารได้ไม่มีแค่งานศิลปะสกุลช่างน่านอย่างเดียว แต่มีการนำเข้างานศิลปะที่เป็นเหมือนซูเปอร์แบรนด์ในยุคนั้นเข้ามาด้วย
โอ้โห มีด้วยเหรอคะ
ครับ นั่นก็คือพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยจำนวนสององค์ครับ
การพบพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยชั้นดีในน่าน ไม่ใช่แค่บอกว่าสองเมืองนี้รู้จักกันนะคะ แต่มันบอกเป็นในว่าผู้ปกครองน่านในยุคนั้น เลือกที่จะนำแบรนด์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในภูมิภาคอย่างสุโขทัยเข้ามา เพื่อเสริมบารมีตัวเอง
ครับ
มันเป็นการเมืองเชิงสัญลักษณ์ที่ประกาศว่า เราก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เจริญแล้วนะ ผ่านงานศิลปะค่ะ
สุดยอดเลยครับ เหมือนกับการที่แบรนด์ท้องถิ่นในปัจจุบัน พยายามจะทำ collaboration กับแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
และที่สำคัญคือพระพุทธรูปสุโขทัยนี้ไม่ได้มาแบบลอยๆด้วย ที่ฐานของพระพุทธรูปมีจารึกระบุชื่อผู้สร้างไว้ชัดเจนเลยว่า สร้างโดยพญาสารพาสุม
นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญมากเลยนะคะ มันตอกย้ำความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างน่านกับสุโขทัย การมีอยู่ของพระพุทธรูปสกุลช่างสุโขทัยในวัดสำคัญของเมือง จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ แต่การที่มีจารึกชื่อผู้สร้างไว้ด้วยนี่แหละค่ะ ที่พิเศษมันทำให้ประวัติศาสตร์มีตัวตนขึ้นมาทันที
ครับ แล้วก็ยังมีอีกชิ้นหนึ่งที่พอเห็นแล้วจะรู้สึกถึงความขลังและความน่าเกรงขามเลยครับ ก็คือที่บานประตูวิหารครับ
ค่ะ มีภาพไม้จำหลักทวารบาลรูปยักษ์อยู่ด้วย
ครับ
ทวารบาลหรือผู้รักษาประตูก็เป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้สำหรับวัดสำคัญสำคัญ ตามคติความเชื่อของไทย ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ศาสนสถาน
อืมอืม
การมีทวารบาลรูปยักษ์ที่แกะสลักอย่างสวยงามที่บานประตู ก็เป็นการเติมเต็มความเป็นวัดหลวงของวัดพญาภูให้สมบูรณ์ตามแบบแผนค่ะ
พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ภาพของวัดพญาภูในหัวผมเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะมองว่าเป็นแค่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต ที่ทุกอย่างตั้งแต่เอกสารเก่าๆ ตัวอาคารไปจนถึงพระพุทธรูปและบานประตู ต่างก็กำลังเล่าเรื่องราวของตัวเองอยู่ ทั้งปริศนาการก่อตั้งที่มีสองเวอร์ชัน
ใช่ค่ะ
พระประธานองค์ใหญ่ที่สุดในน่านที่มีสัดส่วนเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ร่องรอยประวัติศาสตร์จากหลายยุคสมัยที่ปรากฏอยู่ทุกคนทุกแห่งเลย
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่คิดว่าน่าสนใจมากๆ ที่เราคุยกันไป คือเรื่องจารึกที่ฐานพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยครับ
ครับ
ที่ระบุชื่อผู้สร้างคือพญาสารพาสุมนี่แหละค่ะ การมีชื่อผู้สร้างปรากฏอย่างชัดเจนแบบนี้ มันทำให้เรารู้จักตัวตนของผู้อุปถัมภ์งานศิลปะชิ้นนี้ ไม่ใช่การสันนิษฐานว่าเป็นกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งแบบคลุมเครือ
จริงด้วยครับ มันทำให้เรื่องราวดูจับต้องได้และมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลย
สิ่งนี้มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาตั้งคำถามที่น่าสนใจต่อไปว่า
ครับ
แล้วยังมีเรื่องราวอีกมากมายแค่ไหนที่ซ่อนอยู่ในจารึกเล็กๆ หรือในรายละเอียดทางศิลปะ ที่เราอาจจะมองข้ามไปตามศาสนสถานต่างๆ ทั่วประเทศ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของกษัตริย์
อืม
แต่เป็นเรื่องราวของช่างฝีมือท้องถิ่นที่ไม่เคยมีใครรู้จักชื่อเสียงเรียงนาม หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของผู้คนธรรมดา ที่ไม่ได้เป็นกษัตริย์ แต่มีศรัทธาแรงกล้า จนรวบรวมเงินทองมาสร้างสรรค์พุทธศิลป์ชิ้นเล็ก ๆ ถวายวัด
โห
ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อประวัติศาสตร์ไปเลยจะได้ ว่าจริง ๆ แล้วประวัติศาสตร์ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนโดยผู้ปกครองเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากผู้คนมากมายในสังคมร่วมกันสร้างขึ้นมา และเรื่องราวของพวกเขาก็รอวันที่จะถูกค้นพบอยู่เหมือนกันค่ะ